เอ่อเพื่อนๆครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูน้องคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเกิดมาก็มีเอ่อเขาเรียกว่าเพดานโหว่แต่เพดานโหว่ที่ผมเคยเห็นมาก็คือแค่จะแหว่งตรงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะเอ่อไม่ค่อยน่าเกลียดเหมือนกับกับกับเหมือนกับคนทั่วๆไปที่เด็กเพดานโหว่แต่รายนี้เนี่ย น้องเกิดมาเนี่ยก็คือโหค่อนข้างจากจากตรงนี้ก็ไปถึงนี้เลย ตาน้องด้านขวาจะไม่มีลูกตาเลย ไม่มีในตาเลยมีข้างเดียว แล้วตอนอายุเจ็ดขวบเออเจ็ดเดือนเนี่ย น้องก็ไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลศิริราชในการช่วยเหลือในการผ่าตัด ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่แต่หน้าน้องก็ยังยังดูแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนกับผิดปกติมากๆนะครับ ครอบครัวนี้ก็ค่อนข้างยากจนพ่อก็ตอนเพิ่งมาขับวินมอเตอร์ไซค์ได้ประมาณสักไม่ถึงปีนะครับ ขอไปหลายหน่วยงานก็ยังไม่มีใครเข้ามาดูแล หรือว่าช่วยเหลือกันจริง ๆ นะครับ วันนี้พอดีมีเพื่อนๆทางหน้าทางแฟนเพจกับเฟซบุ๊กของผมส่งเอ่อน้องมาให้ดูก็รู้สึกว่าเฮ้ยน่าตกใจมากก็เลยอยากจะมาช่วยเหลือนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูครอบครัวของน้องก็อยู่ชั้นสองนะครับ น้องชื่อน้องน้ำหวานมาเลยครับ ที่นี่เขาเช่าอยู่นะครับ เดือนละประมาณพันเจ็ดนะฮะแรกก็ถามแม่เขาว่าทำไมต้องมาอยู่ที่นี่เดือนละพันเจ็ดมันแพงเกินไป อย่างเออของน้องน่าจะประหยัดสายอยู่ประมาณสักเดือนละพันหรืออะไรประมาณนี้ แต่คุณแม่น้องบอกว่าที่มาอยู่พันเจ็ดเพราะว่าหนึ่งเขาให้ติดค่าเช่าได้นะครับโดยการผ่อนได้นะครับตอนนี้ก็เลยคิดว่าเออน่าจะเป็นอะไรที่เขาเขาเขาหาปุ๊บไม่พอเขาสามารถผ่อนได้อะไรได้ ก็ถือว่าเป็นความเป็นสะดวกสบายของเขาอาจจะเข้าไปดูน้องหน่อย
เก่งจ้าน้ำหวานเก่งมากเลยลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ว่าไงน้องน้ำหวาน
ดูดเสลดก่อน
โอ้เจาะคอด้วยนะครับ ตอนนี้น้องกำลังดูดเสลดจากคุณแม่
เออแป๊บนึงลูกแป๊บนึง
นี่นะ
เก่งๆลูกเก่งๆนะ
อืม
ขอโทษนะคะ
อ่าไม่เป็นไร
ต้องนั่งท่านี้ไม่งั้นดูดไม่ได้
โอ้ นี่น้องน้ำหวานบ๊ายบายกันแล้ว
สวัสดีค่ะก่อนลูกลุกขึ้นนั่ง
สวัสดีค่ะ โอ้ย
เก่ง
ลุกขึ้นนั่งสวัสดีค่ะ
เก่งจัง สวัสดีดีสวยลูกสวัสดี
สวัสดีสวยๆคนเก่งสวัสดีก่อน
ไอ้สวัสดีสิลูก
น้ำหวานสวัสดีค่ะสวย
สวัสดีค่ะ
อืมเก่งจังเลยลูก
ๆเก่งๆลูก
อืมเห็นไหมครับจะเห็นว่า ใบหน้าของน้องนะฮะ ลูกลูก
น้ำหวานดูลุงลูก
เอ่อเดี๋ยวดูให้ให้ดู
ดูลุงลูกดูลุงสวยๆดูลุงสวยๆลูกไม่เอาไม่กลัวไม่กลัว
ด้านลูกตาด้านขวาเห็นไหมครับ จะไม่มี ไม่มีดวงตาเดี๋ยวดูดูลูก
ไม่กลัวลูกไม่
นะ
นะคนเก่ง
กลัวคน
แล้วตรงนี้คืออะไรฮะเนี่ยตรงมีติ่งตรงนี้มุมปาก
นะลูกนะคนเก่งนะลูกนะ
คล้ายๆงวง
สายงวงครับ เนี่ยนะ เดี๋ยวโทษนะ
จะยืดได้หดได้
เนี่ย
เวลาร้องจะหด
มีตุ่มเล็กๆนี่
คนเก่งลูกนะเอ้ยน้ำหวานเก่งจังเลยนะลูกนะ
มันโผล่ขึ้นมา นี่ครับเนี่ยนี่ติ่งแล้วก็คือตอนนี้รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับ คุณหมอก็จะนัดตลอดนะฮะนัดไปดูเรื่องเก็บ คือคุณหมอจะช่วยอีกยังไงคือ หมายความว่า
เขาจะรอ
ทาง หน้านี้ก็คือจะเหมือนปกติได้
แต่ก็ไม่ไม่ไม่เต็มร้อยเหมือนอย่างเราเราอย่างนี้
ไหม
แต่ก็ดูดีกว่ากว่าที่เป็นอยู่
อ๋อ
แล้วก็จะทำเพดานเพราะทุกวันนี้เพดานอ่อนเขาไม่มี
เขาไม่มีแต่ทีนี้ถ้ากินอาหารอะไรก็ต้องกินแบบ
อย่างนี้
ใช้แบบอย่างนี้แล้วก็หยอดไปเหรอ
ค่ะ
โอ้ไม่ต้องร้องลูกร้อง
อืมไม่ต้องร้องลูกคน
ไม่เอา
ทำไม
เก่งนะลูกนะ
กินนมกินน้ำ กินขนมอะไร คือของเหลวทุกอย่าง
โอ้ ร้องทำไมลูกน้ำหวานไม่ต้องร้อง
เละ มะละกอก็คือเราต้องทำให้เละ
โอ
อื้
ลูก
มะละกอสุกอะทำให้เละคือเขาไม่สามารถจะเคี้ยวเองได้
ม
ถึงมีฟันก็เคี้ยวไม่ได้เพราะว่า
เขาเป็นอะไรร้องไห้ทำไมเนี่ย
โอ้กลัวอะไรลูกไม่กลัวลูกไม่กลัว
ไหน ไหน
น้องไม่กลัวลูก
อ๋อไม่กลัวลูกมาลูกมา
ไม่กลัวลูกไม่กลัว
โอ
ไม่กลัวนะคนเก่งนะลูก
้ลูก ไม่โอ้
ไม่ได้ใส่แพม
นะ คนเก่งลูก
คนเก่งคนเก่ง
เพิร์สนะคะระวัง
ไม่เป็นไรโอ้คนเก่งอืมไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
อืม
ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอานะ
หนูก็ไม่ได้ทำอะไรหนูหรอกลูกนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
น้ำหวานไม่กลัวลูกคนเก่งนะ
เออไม่ต้องกลัวไม่ร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้อง
เขาก็ร้องไม่มีเสียงด้วยนะครับ เขาก็ร้องแบบไม่มีเสียงนะครับ
คือเขาเจาะคอ
เสียง